ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับบ่าวที่นะครับ แล้วก็บ่าวส่วยศรีสะเกษเนาะ มื้อนี้นะครับ ผม เดินทางมาหา นะครับพ่อปู่แก่นะครับ กะ หลายงวดนะครับ ที่บ่ได้มาหาเพิ่นเนาะนะครับ ก็ได้ข่าวว่าเพิ่นมีของโบราณนะครับสิลงเอาเลขเนาะนะครับ เพิ่นเอิ้นอาจารย์ล่ำมานะครับ อาจารย์ล่ำนะครับมาเพื่อสิซื้อนะครับ ครับเพิ่นว่าของโบราณ ของโบราณสมัยคน8 ศอกพุ่นแหละเพิ่นว่า เนาะนะครับ นะครับ ตอนนี้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิ เฮ็ดพิธีเนาะนะครับเฮาไปตามเบิ่งพร้อมๆกันเนาะนะครับ ว่ามื้อนี้เพิ่นสิได้เลขตัวใดนะครับ ไปครับผม ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับมื้อนี้ผม เดินทางมาอยู่กับ อาจารย์หลับเนาะนะครับ ซึ่ง มี ท่านหนึ่งเนาะนะครับ เอิ่นเพิ่นว่ามี ของเก่าของโบราณนะครับให้เพิ่น ได้เอาเลขนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับแอดก็แนมบ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นอีหยัง นะครับ แต่บ่ต้องฮู้ดอกเนาะนะครับฮู้แต่ว่าของเก่า นะครับ
ให้เบิ่งให้เบิ่ง
ให้เบิ่งบ่ นะครับ
นี่เขาเรียกขจรหงส์หัก
กระจรหงส์หัก
สมัยชัยวรมันที่สอง
ชัยวรมันที่สองว่าซั่น
ครับ
นะครับ โอ้ยนะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ อาจารย์ นะครับ ของโบราณนะครับ ตั้งแต่สมัย พระเจ้าชัยวรมันที่สองว่าซั่น นะครับเอา นะครับได้มากอะ ย้อนอยาก มีเพิ่มนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับสิมาลองขอเลขเพิ่นเบิ่งเนาะนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับท่านผู้ชม นะครับอย่างไรก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม นะครับ ก็ หานะครับคำว่าหาเนาะนะครับ <laughs> ตัวเลขนี้ได้แท้เนาะอาจารย์ แต่ว่าสิเข้าบ่ มันอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับไอ้ที่หาหาอยู่นี่ก็ย้อนจากใดนั่นแหละ นะครับ มาเบิ่งว่า นะครับ เพิ่นสิให้ เลขตัวใดเนาะนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยามใส่ยามแต่งเขาแต่งงานแต่งหยังเพิ่น
ฮะ
ยามเขาแต่งงานแต่งหยังเขาเอาไปใส่คนแต่เก่า
บ่
ครับ
อ๋อ
เอาไปใส่แล้วก็ให้ผู้หญิงก้มลงคือผู้ชาย แล้วก็สวด เห็นนางก้มหัวจังซี่นะแล้วก็จ้องผ้าขาว
อืม
จ้องด้ายขาวนะ ของเก่าครับอยู่ดอก
เก่าคัก
ครับของค้ำของคูณเพิ่นยามแต่งการแต่งงานเพิ่นเอาไปใส่ ผ้าขวัญใส่หยังก็
อืม
เอาใส่ด้ายขาวได้หยังเอาใส่ซุบใส่หัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
อืม
นี่บ่มีหยังหลายขอเลขขอเบอร์ขอ สามตัวบนสองตัวล่างพอละ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี แม่นางธรณีก็ดีช่วยลูกหลานเนี่ย 10 พรรษา5 พรรษาสาธุสาธุสาธุ สาธุ
งวดวันที่1มิถุนายนนี่เด้อ
งวดวันที่1 มิถุนา 67เด้อ สามตัว
ขอจะหางวดเดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ <coughs> โอ้หลายแนวส่งมนต์เลย
หืม
มันหลายแนวเบิ่งก่อน ถมคนเด้อแถวเจ้าไปเอา
หืม
แถวเจ้าไปเอาคือเป็นปราสาทเราเนี่ย
แม่น
มันเป็น คือจังปราสาทเป็นบ่อนขึ้นบ่อนฝังบ่อนหยังว่ามันมั่วหมดเลยเต็มเลย
อืม
แถวเจ้าไปเอาเนี่ย ปราสาทเก่าน่ะไป <coughs> ของจริงลูกหยาบๆเลยพ่อคำแท้แล้วไป
หืมของแท้เลยบ่
ของแท้เลยว่ะ ดำปื้อคือเลย
บ่ขอเพิ่นเลยครับอาจารย์ บ่ขอเพิ่นเลยเพิ่นบ่ให้บ่
ก็นี่แหละผมขอเลย
ให้เพิ่นบอกเป็นโตเลยนะอาจารย์
นี่แหละผมสิขออยู่นี่ ขอเป็นตัวเลย ทดสอบ โอ้คนตายหลายไป
คนตายหลาย
หนังไม่อยากเลยนะโอ้คนตายหลายแล้วว่ะ
หลายเพราะมันเป็นช่วงเป็นโรคหาพอดีนะครับ โรคระบาดเขาง่ายว่าอยู่นี่หมองนั้น
โอ้คนจริงลูกแห้งอ่ะ ของแท้เลยว่ะ น้ำเลยอย่าน้ำเลย
มีการคันนี้เนาะ
ครับอย่าเลย
เอิ้นมาถามโลดครับ
ได้บอกเพิ่นบ่นี่เอามา
บอกอยู่ขออยู่
บอกว่าเพิ่นอยู่บ่
แม่ อาจารย์ไปสู้ให้เห็น
เลข ทำไมสองตัว79นะ
79
ครับอันไหน79สองตัว
สองตัว79นะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้สิมาดูเอาแท้79
มี307ครับ
307
ครับ
เพิ่นมาบอกเลยบอก
ครับได้ยินมาบอกเลยมาบอกเลยครับ ผู้หญิงครับ
ไม่ยิ่ง
ผู้หญิงผู้บักใหญ่สูงเลย
บ่
โอ้ยใส่สุด ใส่สิ้นงามเลยใส่สิ้นเพียงพี่ ผ้าถุงนะ
คนโบราณบ่
ครับคนโบราณ
คนสมัยคนมีแต่ใส่
โอ้ผู้ใหญ่ดีแบบใส่ผ้าถุงเบิดทุกคนเลยเด้
บ่
ครับเพราะว่าผู้หญิงผู้ชายใส่เหมือนกันเบิดเลย
ใส่คือสูทนางอุมา
ครับแม่นแม่น โอ้ยว่าหนาวเลย ตบหลังให้ผมนะสามเที่ย สั่นแห้ง โอ้ย โอ้ ของแท้เลยเนี่ยที่
ของแท้เลย
โอ้เป็น หมู่บ้านเลยนะ เป็นคันแท้เป็นทงหน้าเป็นตรงโรงตีแรงมีแต่ฝังคนโอ้คนตายแบบบักเดี้ยงเป็นตับเป็นตับเป็นเจ้า
อืม
เมียนตอนนั้นเป็นโรคระบาด
ลูกปืนนี่ โอ้ตายหลายดี
ก็ย้ายเป็น
บ่ได้ถามชื่อเพิ่นบ่ชื่อหยัง
ก็บ่ได้ถามเลยแต่ว่ามันตายมันสุขมุนถามตะเลยมาถามตะเลย
บ่คนที่มาบอกเลขนั่นแหม
ครับมาถามตะเลข ครับถามผู้มันใส่ผ้าถุงมาน่ะเป็นผู้หญิงนะ
ครับ
มันมีตุ้มหูหยังก็ว่าเป็นผู้หญิงหมดละ
อืม
ก็เลยถาม บาดนี้ก็นอกจากนั้นมันจั่งซี้เลยตาย เป็นตับเป็นตับเป็นตับ
อื
แบบว่าเป็นจั่ง
ม
คันแม่นคนก็สิคนเบิดบ้านน่ะ เป็นสาหน่วยยาวนะ
อืม อืม
แล้วก็ถิ่มลงถิ่มลงเรียงเรียงเรียงไปตามลำดับคือลูกปืนนี่
อยู่นั่นตัวนั้นมันสิมีสระโบราณอยู่หน่วยหนึ่ง
อืม
อยู่ใน มันคือเมืองวังบด
ครับ
ลงไปข้างล่างนี่
นั่นมันเป็นชั้นเป็นชั้นนะผมหลับตาลง
เห็นถนนไปทางพุ่นเลย
ว่าขนคิงลุกเป็นอย่างนี้
อืม
คันแม่นซุมื้อคันแม่นเอาไมโครคนนะ
บ่
ครับเพราะว่ามันเป็นสาแบบนี้แล้วก็ถิ่มคนลงเลยนะเป็นชั้นมีแต่กระดูกติ
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับสรุปว่า
ผม
เลขงามโพด
อาจารย์ล่ำนะครับ มาลงเอานะครับกับ
ต้องห่วงผมนั่นลั่นวาจาไหนจังซั่น
ของโบราณสมัยพระเจ้าวรมันที่สองนะครับ เป็น <coughs> ก็เอิ้นหยังกว่าครับ
ขจรหงหัก
ขจรหงหักนะครับเป็น
เป็น
ของตั้งแต่สมัยคนโบราณนะครับท่านผู้ชม8 ศอกเพิ่นว่า นะครับ
เครื่องบวกทำพิธีการแต่งงาน
เพิ่น เป็น ของที่ใส่ในพิธีแต่งงานคนสมัยโบราณนะครับที่อาจารย์ล่ำเพิ่นได้ซื้อเนาะนะครับ
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นมากระซิบบอก นะครับ เลขนะครับ307นะครับแล้วก็2ตัวนี่คือ79นะครับ ในงวดวันที่16เนาะนะครับ
วันที่หนึ่ง
วันที่1 <laughs> นะครับเดี๋ยวเอาเขียนอีกก่อนเดี๋ยวสิว่า เว้าไปเว้ามาบัดสิลืมหน้าลืมหลังโอ้ยบ่าวที่เอ้ย
วันนี้ผมอันนั้น ทหารสิขึ้นอะไรอาจารย์ ที่เป็นนำผมบอก
ใช่
ครับนี่ นะครับในงวดวันที่1 มิถุนายนนะครับ
นี่แหละแต่ว่าผมอยากแต่ว่าคันไปมื้อเดียวได้อยู่
307กับ 79 นะครับ
เพราะว่า
ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับ
คันมันไกลมันก็ไปบ่ได้
อยู่โนนดินแดงนี่นะ
ชมเนาะ นะครับ
ที่เปิดถ้ำดิ
นะครับ
ครับแต่ว่าคันมื้อหนึ่งผมไปได้อยู่มื้อหนึ่ง
ของเก่าที่ขุดมานะครับท่านผู้ชมเนาะ
มื้อหนึ่งไปได้อยู่
ขึ้นถวายในหลวงเครื่องหนึ่งหมู่เฮามาแบ่งกันบัดนี้
เพิ่นใส่เครื่อง นะครับ
ได้อยู่
เอา
คันไปมื้อหนึ่ง
นะครับมันๆสุปูสุคนครับผม
เพราะว่าสุทินคลังแสงเป็นคนสั่งงานลงมาแล้วตอนนี้ผม
ครับเพราะว่าผมเอาเฟี้ยงให้งัวไปแต่เช้านะ
สวัสดีครับ